มาร์กหน้ากระชับรูขุมขนลดสิว ไข่แดง นมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตรสธรรมชาติก็ได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วตามด้วยแป้งข้าวเจ้า คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ถ้ารู้สึกว่าเหลวจนเกินไปก็เติมแป้งได้นะคะ ส่วนนี้ทำตอนเย็น หลังเราทำความสะอาดหรือเราล้างหน้า สะอาดแล้วเราก็ใช้ส่วนผสมนี้มาร์กหรือพอกให้ทั่วหน้า แล้วทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ไข่แดง ถ้าใครมีปัญหาสิวหือ ก็จะทำให้หัวสิวแห้งลง ช่วยลดการเกิดสิว โยเกิร์ตช่วยให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว อ่า ทำให้ผิวนุ่มด้วย นมเปรี้ยวช่วยกระชับรูขุมขน แป้งข้าวเจ้าก็จะช่วยชะลอริ้วรอยหรือชะลอความแก่นั่นเองนะ อ่า ดังนั้นใครที่มีผิวหยาบกร้านก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน พูดถึงผิวหน้านะคะ อ่า พอกทิ้งไว้ หรือใครจะ อ่า เอาเล็บมาห่อด้วยก็ได้ ถ้าเอาเล็บห่อก็เจาะตรงจมูกเพื่อให้เราหายใจ เมื่อครบกำหนดเวลาเราก็เอาออก แล้วเราก็ไปล้าง การล้างก็ล้างด้วย โฟมล้างหน้าหรือสบู่ล้างหน้าที่เรามีนั่นแหละค่ะ หลังจากเราล้างหน้าเสร็จแล้ว ด้วย ด้วยสบู่ด้วยโฟมเสร็จแล้วเราก็ใช้ น้ำเย็น เป็น ตัวทำ เป็นตัวล้างตัวสุดท้าย จากนั้นเราก็ ใช้ครีมบำรุงหน้าที่เรามีได้ตามปกติ การใช้ครีมบำรุงหน้าก็ควรจะ ทาย้อนขึ้น หมายถึงว่า นวดย้อนขึ้นแล้วจะเป็นการนวดหน้าไปในตัวแล้วทำให้ครีมบำรุงผิวซึมเข้าสู่ผิวได้ดีด้วยนะคะ จากนั้นก็ถือว่าเสร็จพิธีแล้วเราก็จะไปนอนได้ตามปกติ อ่ะ สูตรนี้ ก็ใช้ได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเลยทีเดียว หรือว่า เนี่ยแล้วจะทำให้ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสิวเนี่ย ก็จะดีขึ้นด้วย ชะลอริ้วรอยนะ สูตรนี้